ทที่19บบทที่2 0บทที่19เทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปัตตาจเนตุกขพยะปัตตาจเนตพยาโสกปัตตาจเนโสกหูตุสะเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเพหิสัมัตังกุญญาสัมปทังจะเพเทวานุโมทันตุตสัพาสันสัมปติสิทธิยาทานาังทัฏนตุสัตธายาสีลังรักันตุสัพวทา ภาวนาภิระตาโหตุหะชันตุเทวตาตาบทที่ยี่สิบสัพเพพ,พพุทธาผลาปัตตาเก้าจบสัพเพพุทธาผลปัตตาปัจเจกานันจะยังผลงอรหันตานันจะเตเจนาระคันปัญธามิส,สัพพะโสซ สัพเพุทาภระปตตาปเจกานันจะยังพรังอรหันตานันสะเตชนารคันพันธามีสัพพะโสองสัพเพปุทธาพระปตตาปเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชะนารคันพันธามีสัพพะโสาสัพเพปุทธาพระปตตาปเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตชะนารคันพันธามีสัพพะโสี่ สัพเพพุทธาพละปตตาปเจกานันจะยังพระังอรหันตานันจะเตเชนะระคันพันธามีสัพพะโสสเพเพพุทธาพละปตตาปเจกานันจะยังพระังอรหันตานันจะเตเชนะระคันพันธามีสัพพะโสสัพเพพุทธาพละปตตาปัจเจกานันจะยังพระังอรหันตานันจะเตเชนะระคันพันธามีสัพพะโส ส,ส,สัพพุทาภะลาปตตาปัจเจกานัณจยังพระังอรหันตานันจเตเชนะรักขันธพันธามีสัพพะโสสัพเพพุทาภะลาปตตาปัจเจกานัณจยังพระังอรหันตานันจเตเชนะรักขันธพันธามีสัพพะโสสวดครบยี่สิบบท ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระราตรัยด้วยการสัตยาบทสดมน์พระสูตรพระปริระพระกถาเหล่านี้ขอความสุขสวดัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสัตยาบทและธรรมะเหล่านี้ ทนาแล้วโปรดอัวนนยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตายอเศรษฐีเหรียญยอเศรษฐีเหรียญว้ายูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สบสงสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งประปริตรจงสมเร็จศักดิ์สิทธุทประการเทอญ